เต็มเลย ไป กดปิด ไป
สนุกไหมเนี่ยบอกเลย
กดเลี่ยง วันนี้เรามาปล่อยปลาครับ ปลาดุกเผือก มาขึ้น
ไม่ขึ้นไปเลย
ไปนู้น
ขี้กระต่ายนี่วะเนี่ย ขี้กระต่าย
ใช่เหรอ
เนี่ย
ไหน
เต็มเลย
มันเป็นยังไงขี้กระต่าย
กลม
ใช่ขี้แพะ
ๆใช่เหรอ ไม่ใช่ขี้กระต่ายเหรอ
วันนี้ เราก็จะมาปล่อยปลาครับ ไป
โอ้ยน้ำทิ่มตีน
โอ้ยบังกล้องอีก ถ่ายให้ดูภาพสวยๆดิ ดู ถ่ายรอบๆ ถ่ายอินเสิร์ตนะ รอบ นู่นก็คือบ้านผมเองนะครับ มาใกล้ๆจะพูดกับกล้องแล้ว โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาปล่อยปลานะครับ มีปลาอะไรมั่งมาดู ที่นี่ก็จะเป็นสระหลังบ้านผมนะครับผม ที่นี่ก็จะเป็นแม่น้ำสระหลังบ้านผมนะครับผม ใหญ่กว้างนะครับ วันนี้ก็มาปล่อยปลาดุกนะครับผม มีปลาดุกเผือก กับปลาดุกดำนะครับ ปล่อยไว้กินนะครับผม ปล่อยเรื่อยๆ ปล่อยเสร็จก็มาตก <laughs> นี่ พูดอะไรต่อดีกว่า วันนี้มาทำคอนเทนต์ปล่อยปลา คอนเทนต์ปล่อยปลา ง่ายๆ ได้ใจความ ถ่ายดูสวยๆหน่อยดิ ทำสวย นะ เห็นหรือเปล่า ชัดไหมกล้อง
ค่ะ
ได้กดถ่ายป่ะวะ ถ่ายมาตั้งนานลืมกดถ่ายหาเลย เพื่อนๆดูครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ไปแล้ว โตไวๆนะลูก เดี๋ยวจะมาตกกิน ไปไป ดูดิดูดิ เฮ้ยสวยมันไม่ยอมไปว่ะ อยู่เป็นฝูงนะ ไปเลยไปเลย
มันก็มีคนมาจับกินให้มันไป
ไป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  อ้าวไม่ยอมไปนู่นนะ
รอมันไปก่อนนะ
กำลังตกใจนะกำลังสำรวจนะ ดูเพื่อนๆครับสวยมากครับ ปล่อยปลาดุกให้มันขยายพันธุ์ครับ สระหลังบ้านจะได้มีปลาที่หลากหลาย เฮ้ยสวยว่ะปลาเผือกนะ
วันนี้
ดูเพื่อนๆ
วันนี้ฉันแม่ปลาตกปลาตรงนี้
จับได้ด้วยเพื่อนๆดูดิ ดูดิจับได้ด้วย <laughs> เฮ้ยไม่ยอมไปว่ะ ไป ไปแล้ว ปล่อยตรงไหนก็จะอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ยปลาพวกเนี้ย ใช่ไหม
แล้วมันก็ไป กำลังสำรวจอยู่
ดูดิ
ไอ้ตัวนั้นหายไปไหนแล้ว
เชื่องที่เป็นไงวะ ปลาโคตรเชื่องอ่ะ
เริ่มลงแล้ว ให้มันไปก่อน มันคงสุขสบายอยู่หรอก
ปลาเชื่องว่ะ มันค่อยๆเดิมกินไปนะ แต่มันก็วนมาที่เดิมอีกอะ ไป ไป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  อยู่แต่ตรงนี้วะ ซุกอยู่ในนี้ ปลาเลี้ยงเป็นงี้อะ
มันก็เริ่มลงแล้วเนี่ยมันลง
เอามือจับยังได้เลยดูเชื่องที่ไหน <laughs> ปลาอยู่กับคนได้ป่าวะ เอามือตะครุบยังได้เลย
อ๋อตัวนี้ยังอยู่ดีเลย
ที่เห็นหนองบัวใช่ไหม ปลาดุกมันมาเกยตื้นอ่ะ ไปได้แล้ว เป็นห่วงอีก
ปลาดุกเผือกสวยมาก
ให้มันอยู่เป็นฝูงไป เดี๋ยวงวดหน้าปลานิลมาปล่อย ไปอยู่ในนี้ไว้
ระวังโทรศัพท์ตกนะ นู่นนู่นนู่นตัวตรงนั้นนะ
เฮ้ย
อันนี้ก็มาเพื่อ
อันนี้ก็จะมาปล่อยในน้ำนะครับหมา <laughs> เผือกนะครับ นี่ก็หมาเผือก <laughs> ไปหรือยัง
นั่นน่ะ
เรียบร้อยนะครับผม ปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาไว้กินนะครับผม เดี๋ยวก็จะทยอยซื้อมาปล่อยเรื่อยๆนะครับ ไว้แพร่พันธุ์ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันเคยแห้งมาก่อนครับ แต่พอหน้าฝนมันก็มีน้ำขึ้นมานะครับผม ปลาก็จะไม่ค่อยจะมีครับ ผมก็ทำการซื้อปลามาปล่อยในสระนะครับ เพื่อที่จะเป็นอาหารของมนุษย์ต่อไป เดี๋ยวให้มันแพร่พันธุ์เยอะๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาตกดูสระที่นี่ใหญ่มากนะครับผม โอเคครับ จบคอนเทนต์ไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ
มันไม่ยอมไป
<laughs>